คนไม่มีประสบการณ์เลยนะขับรถนี่คือประสบการณ์ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะประสบการณ์ไม่มีเดี๋ยวเราไปดูว่าน้องจะรอดหรือเปล่านะ
คือต้องบอกว่าน้องยังไม่มีประสบการณ์ด้วยแล้วก็ครั้งแรกนะครับแต่ก็มาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคแล้วนะเฮ้ยเป็นไรวะเป็นไรวะเฮ้ยล้ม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 
เหี้ยเอ้ยลูกเอ้ยลูกไอ้เหี้ยคนก็เจ็บรถก็อ้วมแม่งเอ้ย
จากปั๊มปตทสวนผึ้งนะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่เส้นทางขึ้นเขากระโจมแล้วนะครับระหว่างทางเนี่ยเราก็จะยังเห็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่ กำลังขับขี่ขึ้นไปที่เขากระโจมนะครับ ไม่แน่ใจว่ารถใหญ่ที่มาเส้นทางนี้จะขึ้นไปด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ที่มาเส้นนี้ก็คือจะขึ้นไปที่เขากระโจมทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับเขากระโจมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเส้นทางที่มันใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับมันจะไม่ค่อยจำเจบางทีเพื่อนๆจะคิดว่าเราเนี่ยมาบ่อยมากนะครับแต่ว่าแต่ละวันแต่ละครั้งเนี่ยเส้นทางของมันน่ะจะไม่เหมือนเดิมนะครับอย่างพี่ก้อยเนี่ยเขาก็จะชอบให้ผมพามาที่นี่แหละเขากระโจมนะครับจะได้ขับเองมองลายเป็นดูลายเป็นดูลายหินดูนู่นดูนี่นะครับ เนี่ยด้านหน้านี้ก็จะเป็นรถสไลด์ครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าน่าจะ ยกมาจากกรุงเทพหรือเปล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะเอามาลงที่เขากระโจมนะครับนี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Nine Rider ไปทุกที่ที่มีทางครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่เขากระโจมนะครับเท่าที่ทราบมาเนี่ยเป็นการรวมตัวของกลุ่มมอเตอร์ไซค์หลายๆกลุ่มนะครับกิจกรรมวันนี้ก็เลยลองขึ้นมาดูแล้วก็พาน้องไอ้เจ้าดิวเนี่ยบอกว่า
สวัสดีครับผม
ครับ
ผมดิวครับ
มีประสบการณ์ขึ้นเขากระโจมไหม
ไม่เคยเลยครับครั้งแรกจริง
จริงไหมครั้งแรก
ครั้งนี้
M Slash เนี่ยนะ
ครับผมครั้งแรกเลย
ปกติขี่ยังไง
ทางดำอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเขาโจมนี่ไม่เคยเลยครั้งแรกเลยครับ
คิดภาพในหัวว่ามันมันเป็นยังไงเขากระโจม
อาจจะเข็นขึ้นก็ได้พี่
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ไม่เคยมา
แต่ไม่เคยเนาะเส้นทางแบบนี้ไม่เคยนะเดี๋ยวติดตามดูน้องว่าน้องจะขึ้นไปที่เขากระโจมสำเร็จหรือเปล่าสำหรับแบบคนไม่มีประสบการณ์เลยนะขับรถนี่คือประสบการณ์ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะประสบการณ์ไม่มีเดี๋ยวเราไปดูว่าน้องจะรอดหรือเปล่านะไปครับถึงเวลาแห่งความมันกันแล้วนะครับวันนี้ก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องใช้เวลาสักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ถนนมันพังเยอะเลย เบาๆเบาๆกันทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงจุดกลับใจแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นจุดแรกนะสำหรับใครที่มาแล้วก็ ไม่อยากจะขึ้นนะสำหรับคนที่อยากจะกลับบ้านแล้วนะครับกลัวกล้าๆกลัวๆก็สามารถกลับใจได้ตรงจุดนี้แหละ ทางตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นแค่ถนนที่มัน มีรอยแหว่งนะ โอ้โห โอ้โห รอดไหมนั่นน่ะ เฮ้ยอะไรเป็นไร เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปช่วยมันก่อนมันไปไม่ได้ <laughs> หัวเราะเพื่อนโอ้โห ไหนเป็นไงบ้าง เจ็บไหมเจ็บไหม ไม่เจ็บจ้ะ
แรง มันขึ้นไม่ได้มันแรงไม่พอมันบิดไม่ขึ้น
<laughs>
เกียร์หนึ่งอะแรงไม่พอ
ทำไมเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ็งเบรกไว้ ล้มอีกแล้วเหรอ ล้มบ่อยยังวะ ฮะ
ไม่ใส่เกียร์หนึ่งไว้ พี่ต้องตกเกียร์ว่างก่อน เอาเอาเกียร์หนึ่งก่อนพี่ขึ้นมันเป็นเกียร์ N ก่อนแล้วก็สตาร์ท
มึงไปนี่มึงไปขายทิ้งเลยนะ
พี่ลองดูเฮ้ยมันจะคลัตช์มันจะหมดเร็วขนาดนี้หรือเปล่ากดลงพี่ พี่ลองดูดิ คลัตช์มันเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่ะ
พอปล่อยแล้วมันจะต้องต้องให้มันฝืดๆใช่ป่ะ
พี่
ไม่ไม่
เอากรรไกรตัดทิ้งให้หมด
คือที่จริงอะมันปล่อยมันต้องกระโดดเลย
มันไม่กระโดดไม่
เออแล้วทำไมมันเร่งไม่ไปไม่รู้
มันไม่ไปไงผมถึงว่าโอ้โหเหนื่อยไป
โอเคน่าจะได้แล้วแหละเดี๋ยว เออ คลัตช์มันตึงไปตอนนี้ ก็ปรับแล้วแล้วก็เดี๋ยวปล่อยลมรถน่าจะขึ้นได้ ไปทางนี้ทางขวา ทางนี้ทางนี้เออไปเลยไปเลย สองสองขวาขวา ขวา เฮ้ยทางนี้ <laughs> เฮ้ยเอ๋ไปเออ ทางนู้นทางนู้นเออ ไปไปไปปล่อยคลัตช์ดิ ปล่อยคลัตช์ออก ไปไปเร็วไปเรื่อยๆ ไหวหรือเปล่าเนาะ ไม่ไหวว่ะ เฮ้ยไหวป่าวะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปไปไปนั่นแหละถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว คือต้องบอกว่าน้องยังไม่มีประสบการณ์ด้วยแล้วก็ครั้งแรกนะครับแต่ก็มาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะโอเคแล้วนะเฮ้ยเป็นไรวะเป็นไรวะเฮ้ยล้ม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  โอ้ยลุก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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ก้อยสอนน้องยกรถหน่อย เดี๋ยวพี่ก้อยเดินมาครับ ออกขวาออกขวา ก็ต้องบอกว่าเนี่ยหน้าแล้งหน้าแล้งมันเป็นอย่างเงี้ยแหละเพราะว่า ยิ่งแล้งนะครับฝุ่นยิ่งเยอะพอยิ่งเยอะแล้วก็เวลาเวลารถวิ่งเนี่ยล้อมันก็จะฟรีนะครับ ผมว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยน่าจะดีกว่าหน้าที่เป็นฝุ่นมากกว่านะ เดี๋ยวให้น้องไปช่วย ไอ้เจ้าดิวมันดันนะครับ อย่างที่บอกล่ะครั้งแรกอ่ะไม่มีใครเก่งมาจากท้องพ่อท้องแม่หรอกครับมันต้องมีการนี่แหละต้องมีครั้งแรกเสมอ พอครั้งแรกผ่านไปครั้งสองมันก็จะติดใจเดี๋ยวมันก็มาเอง ก็ไปได้อยู่ใช่ไหม
ตรงนี้มัน มันตัดไอ้นี่กว่าเดิมหน่อยนึงก็ยังดูอยู่ว่าต้องต้องคิดตรงเนี้ยแล้วก็ ตัด
คิดว่าไปได้ไหม ได้อยู่นะก็ไปลายเดิมอ่ะพี่ก้อยอ่ะ
ก็ไปลายเดิม
เออ
แต่มันต้องตัดมานี่เข้านี่เข้าตรงไอ้ป่าเดินนั่นน่ะ
อ่า
แล้วก็ชิดซ้ายช้าแล้วก็ตัดขึ้นขวาเหมือนเดิม
โอเค ค่อยๆไปค่อยๆยกกระโดดยกกระโดด โอ้ไปได้เว้ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดยอด นี่แหละ เมียเขา request เองครับว่าอยากจะมาเขากระโจม นี่บีบหินออกเองด้วยเป็นไง ไม่ มันต้องแบบนี้ ไปขึ้นไปเลยพี่เขารอช่วยอยู่ข้างบน โอ้พี่เขาอุตส่าห์วิ่งมาช่วยเรานะขอบคุณมากเลยนะครับ ฝากบอกอะไรทางบ้านไหม เดี๋ยวเรามาดูฟีราโน่กันนะครับว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับ จุดเขาคอดนะที่เป็นหินนะครับซึ่งหินหน้านี้ผมว่ามันเป็นหินที่มันลึกนะแต่ก็ไปได้สบายนะครับไม่ถือว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากมายสำหรับแกนฟิลาโน่นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเรานี่แหละทีนี้คันสุดท้ายแล้ว โอ้ย โอเคพี่ โอเคพี่ โอ้โอเคขอบคุณครับ โอ้ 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 โอ้ยรอดมาได้ไงเนี่ย โอ้ยทำไมขึ้นรอบนี้มันน่ากลัวแต่วะ ขึ้นทุกครั้งยังไม่น่ากลัวเท่ารอบนี้เลย
รอบเนี้ยสนุกที่นอนเป็นร่องที่เราเคยไปได้ง่ายๆมัน
นี่นี่ครับมีเด็กตัวน้อยๆมาด้วยมาจากไหนครับพี่ลูกชายเหรอครับ โอ้หลานโอ้โหเก่งมากเลยลูกเป็นไงสนุกไหม สนุกไหม จริงป่ะ โอ้โหขี่มาจากไหนเนี่ยลูก มาจากไหน หนูมาจากไหน โอ้เก่งมากเลยนะพี่นะมาจากไหนครับเนี่ย มาจากรังสิตโอ้โหมากี่โมงลูกมาตั้งแต่กี่โมงครับ โอ้เยี่ยมมากเลยนะน้ายกนิ้วให้เลยสุดยอดสุดยอดลูก เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไงบ้างเขาคลอดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้พี่ ได้ ได้ไปสองแผล
ล้มไหม
<laughs> ล้มไปสองรอบพี่
ใช่ไหม
โหโคตรยากเลยครั้งแรก
รอบนี้ยังไม่ล้มจ้า
เดี๋ยวข้างหน้านี่แหละกูว่าข้างหน้านี่แหละ
ผมรู้ว่าข้างหน้าจะเจอหนักก็อันนี้โหแย่เหมือนกันพี่ สองรอบเลย
ไม่เป็นไงแล้วคัดมันมาไหมที่เราไปแต่ง ปรับมันเมื่อเมื่อเช้าเนี่ย
รอบแรกไม่มาพี่ อันไม่ไม่ไม่ไหลเลย
ตอนนี้พอวิ่งได้ไหม
ตอนนี้พอได้ครับมีแรง
น่าจะถึงเขากระโจมนะ
น่าจะถึงครับโหรอบแรกนี่ไปไม่ได้เลยหินมันเยอะผมก็มองไม่ออกตรงไหนตรงไหนอะ
มาอะไรไหม เออ
ต้องต้องพยายามดูดี
เออ
safe safe อยู่ครับพี่
ลองลองดูลองดูเรื่อยๆครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วสู้ๆ
ครับผม
เดี๋ยวช่วยก่อนช่วยหน่อย ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวให้ก้อยวิ่งไปเดินไปดูกัน
ต้องขึ้นอะไรเนี่ย
เออ คือถ้าเพื่อเพื่อความชัวร์ที่ถ้าไม่ไม่ไม่ชัวร์ก็ต้องเดินไปดูลายเพราะว่าลายแต่ละรอบเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบางทีซ้ายได้ขวาไม่ได้ก็มี บางที หลุมที่เคยมีก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ก็ต้องเดินไปดูลายแล้วก็ไปวิเคราะห์ว่ามัน มันจะไปได้ไหมถ้าไปไม่ได้ก็ต้อง เลือกจุดที่มันปลอดภัยที่สุดนะครับ
ตรงนั้นอ่ะหน่อยเดียวตรงนั้นหลุดแล้ว
มาก็จบไปแล้ว เอ็กแม็ก ไปได้เราต้องไปให้ได้ Xmax ยังไปได้
ไม่ผมไม่ซีหรอกพี่ผมไปมาแล้ว
อย่าขวาขวามันลึก ขวาขวาล่องลึก
เออไหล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 เอ้ยไหลไหลไหล
ผลแล้วผลแล้วสบายแล้วข้างบนข้างหน้านี่อะไรแล้วแค่นั้นละ
ข้างบนหนักกว่าเดิมอีก
เฮ้ยข้างบนก็ไม่มีอะไร ไม่มีแล้วมีแค่ตรงนี้ที่โหดไม่ต้องยกคันเร่งอ่ะ
ครับผม
อ่ะลองเทคนิคนี้ดูแบบเติมไม่ต้องยกนะ
ถ้ายกแล้วมันจะหมดแรง
ไป โอเคโอเคไปด้วยเลย ไม่ต้องรีบต้องร้อนมากครับน้ำแทบไม่ได้กินเลย <laughs> เพราะว่าเนื่องด้วยอากาศมันเย็นด้วยแหละ มันจะทำให้เราไม่ค่อยหิวน้ำนะครับแล้วก็แต่ว่าเราก็ต้องควรที่จะกินจิบๆหน่อยพอให้มันมีน้ำไปหล่อเลี้ยงร่างกายครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเป็นร้อนในได้นะ เย้ ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้ว แต่ว่ายังไม่เห็นเพื่อนๆเราเลย นี่จุดตรงนี้ก็จะมองเห็นเนินแปดร้อยที่อยู่ด้านหน้าตรงนู้นเห็นไหมครับแต่ด้านหน้าของเราตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำครับเดี๋ยวลองเอาโดรนไปบินขึ้นตรงนี้หน่อยเพื่อจะได้ ภาพมุมสูงของสระน้ำอืม ถึงแล้ว
มีเด็กมาด้วย โอ้เด็กตัวน้อยๆครับไปแล้วพ่อบอกว่า ลงเดินไปก่อนลูกเดี๋ยวพ่อจะลงน้ำ อ๋อพ่อไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้น่ารักมากเลยครับมากับครอบครัวนะ นี่ไปเที่ยวมันต้องแบบนี้ครับได้บรรยากาศฟินๆ พาลูกพาครอบครัวมาขี่รถเล่นนะครับ
สภาพพี่ไอ้เหี้ย
ไปทำอะไรมา
ตกร่องมา
จริงป่ะ
เบรกไม่อยู่เบรก
โอ้
เบรกไม่อยู่อ่ะ
ดิว น้อง ทำอะไรมา เนินไหน เอาแล้วชิวชิวบอกกับน้องไปไหน
ล่วงไปแล้วเขาเก็บไปให้อยู่ โอ้โหแม่งโคตรโหดเลย
กระเด็น มันลื่นเหรอหรือยังไง
มันเบรกทางมันลงมาใช่ไหมแล้วมันเบรกไม่อยู่อ่ะแล้วมันร่องใหญ่ๆหลุมใหญ่ๆอ่ะพี่
อ่า เออ
ลงไปทั้งคันเลย
ลงไปทั้งคันเลย
เออเบรกไม่อยู่
แล้วเจ็บอะไรบ้างไหมเนี่ย
เจ็บอยู่เจ็บแขนอยู่
เจ็บแขน
ประสบการณ์ครั้งแรกประสบการณ์ครั้งแรก อ่วมทั้งตัวเลยเนี่ย อ่วมทั้งตัวเลย
เป็น ไงบ้าง
ฮะ
บอกเพื่อนๆที่จะมาเขากระโจมที่มีไม่มีประสบการณ์เหมือนดิวอ่ะ
<laughs>
ควรที่จะทำยังไง
โหต้องแบบต้องเตรียมตัวมากเลยครับรถรถต้องพร้อมทุกอย่างต้องพร้อม
ใช่ไหม สุ่มสี่สุ่มห้ามาขับนี่เป็นไงไหม
ใช่ใช่ต้องสติจริงๆอ่ะต้องมองต้องต้องอ่านลายขาดจริงๆอ่ะดูสภาพรถผมดิ
ฮะ
ไปถอดกางเกงปัดดิพี่ฟงพี่บุญน่ะถอดเสื้อออกให้หมดเป็นไงกระเป๋า
เจียเอ้ย
ถอดเสื้อ
เราเป็นไงมาช้าเมื่อกี้เนี่ยพี่ก้อยเป็นไง
ก็เอาไอดิวขึ้นไง
ก่อนไงรอไอดิว
พี่ก้อยเอาไอดิว
ฮะ
ติดไอดิวดิวตกร่องอยู่
มันทางลาดพอดีใช่ป่ะแล้วคือเบรกเบรกไม่ได้
ติดได้เดียว
ร่องอยู่ก็เลยดูน้องก่อน
โอ้ เป็นไงอาร์ตยังได้อยู่นะ
พี่ก้อยไม่มาเหรอครับ
ฮะ
ก้อย
ก้อยไม่มาทริปนี้
ว่าพี่ก้อยจะหลอกพี่นายมาเชื่อดซะแล้ว
ไหนวันนี้เอาคันอะไรมา
เอา เอ็ม เอ็กซ์ มาครับ
ไอ้เปลี่ยนรถแล้วบ่ อะไรคันนั้นไปไหน
ยางเดิมอยู่บ้านครับเอายางเดิมมาลองดูบ้าง
อ๋อ เออวันนี้ค้างไหมเนี่ย
ค้างครับ
ค้างบ่
ครับ แต่ของโหลดอยู่กับโปรครับ
โอ้สะพานตรงนี้ทำใหม่ด้วย อันนี้น่าจะทำไว้ให้ คนที่ผ่านไปผ่านมามาแวะนั่งหรือเปล่าเฮ้ยใช่จริงด้วย มีม้านั่งด้วย มุงด้วยใบจากครับบรรยากาศร่มรื่นนะเย็นสบายโอ้โห สรุปก็ต้องมาขึ้นทางใหม่เนินแปดร้อยขึ้นไม่ไหว เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไรเปล่า ทำไมมันสะบัดอย่างนั้นล่ะไว้ก้อยเอ้ย เป็นไรไหม ฮึบ ฮึบ โอ้ โอเคได้อยู่นะ เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บอะไรป่ะ โอเค โอ้โหน่ากลัวน่ากลัว แต่ก็ยังไปได้นะโอเคนะพี่ก้อยนะ โอ้ยเอ็มสแลชเกือบขึ้นไม่ได้ ขึ้นมา
ไปเลยทิ้งไปเลย คันเร่งเยอะไป
อย่าห่วงรถ
ต้องทิ้งไปเลยโดดเลย นี่นี่เจอตัวจริง เจ้าถิ่นเจอเจ้าถิ่น เยอะคัน เอาเด็กข้ามมานี่ก่อนเร็ว
จ่ายจ่ายจ่ายไปรับเด็กหน่อยดิ
ข้ามมานี่ก่อนหนูเอ้ยระวัง
โอ้โห
รับผู้ใหญ่ก่อนรับผู้ใหญ่ก่อน
มานี่เร็วตัวเล็กมานี่เร็ว เดี๋ยวมานี่ตัดมานี่เร็ว ลื่นแล้ว มาเร็วมานี่เร็วขึ้นมานี้มานี่เร็วขึ้นมาเร็ว กลิ่นคาร์ดข้างไหนไหม้แล้ว
พี่น้องเก่งมากเลยจากตั้งแต่ข้างล่าง จนถึงเนินสุดท้าย
มาเร็วขึ้นมานี่ก่อนเร็ว
ไบเกอร์ตัวเล็กครับ
จ่าไปรับเด็กอ่ะ
มาเยอะเลย มานี่เร็วขึ้นมานี่เร็วลูก
เก่งเว้ย ใจมันได้ไหม
ไม่ใช่คันนั้นอีกคัน
มาเร็วเนี่ยเดินล้อเดินล้อ
ผู้หญิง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  ไอ้จ้าผู้หญิง
ผู้หญิงขับมาไหนมา
ล้อชมพูด้วย อ๋อ
<laughs> มาไม่ได้เห็นไรเอ้ยมีคน มีคนให้กำลังใจเยอะเลยนะ อย่าให้เสียชื่อนะ
เปล่าจะขึ้นเดียวเลยเขาลอย
จับมือหน่อยลูกสุดยอดมากจับมือหน่อย โอ้โหเยี่ยม
เยี่ยมด้วยเยี่ยม สองนิ้ว ล้มไปแล้วหนึ่งที
สนุกไหมวันนี้ สนุกไหมครับวันนี้
หนุกไหมบอกกันหนุกไหม
สนุกไหมจะมาอีกไหมเขากระโจมเนี่ย
มาอีกไหม มาอีก
<laughs> คิดนานมาก
เฮ้ย
โอ้ย
ถึงชิวหมวกกันน็อกจะหาย แต่เราก็มาถึงเขากระโจมจะได้เป็นไง
ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ คุ้มเหนื่อยคุ้มเจ็บ
คุ้มไหม
คุ้ม
ล้มมากี่รอบ
โอ้โห หลายแต้มอยู่พี่สี่ห้าแต้มอยู่
แล้วเมื่อกี้เป็นไงขึ้นมาไม่ไหวเลย
ขึ้นมันขึ้นไม่ได้พี่
มันล้มเลยนะมันล้มเลยนะมันเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมปล่อยเลย
ใช่ไหม
ล้มแปะเลยปล่อยปล่อยนอนเลย
ตรงนี้ง่ายไหม
ตรงนี้มันมีคนช่วยไงเมื่อกี้เนี้ย ก็ได้อยู่แหละรอบนี้รอบนี้ตรงนี้ได้แต่ว่าที่ล้มเมื่อกี้ล้มแบบโง่ๆเลย
เหมือนหิวอ่ะมาม่า มาม่าต้องกินตอนเช้าพี่ก้อย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับ
เจ็บไหมที่ล้มเมื่อกี้
ไม่ ข้าบอกแล้วข้าเป็นคนที่ล้มแล้วไม่เคย
หายไปแล้ว
ทำอะไรกับการล้มแบบ
เราจะแบบ
ทรมานไม่เหมือนรอบที่เองพา
กระจกเข้าไปแล้วเหรอ
ไอ้ไอ้นั่นมันไอ้นี่